ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสสิ่งที่พิเศษสุดจริงๆ ยานยนต์ที่ผสานจิตวิญญาณคลาสสิกเข้ากับพลังและความหรูหราสมัยใหม่อย่างลงตัว นี่คือ สองพันยี่สิบหก Ford Mustang Eleanor หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด Edition SUV ผลงานชิ้นเอกที่รื้อฟื้นตำนานของ Mustang Eleanor ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบ SUV แห่งอนาคต Ford สามารถนำรถมัสเซิลคาร์ระดับตำนานกลับมาสร้างใหม่ให้มีความทันสมัย ผสานสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูงไว้ในคันเดียว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือความงดงามอันทรงพลัง Eleanor สองพันยี่สิบหก ยังคง ดี เอ็น เอ ของ Muscle Car ไว้ครบแต่ตอนนี้ดูแข็งแกร่งกว่ากว้างกว่าและดุดันกว่าสีเทาเมทัลลิกสะท้อนแสงได้สวยงาม เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและสง่างาม กระจังหน้าแบบใหม่มีโลโก้ม้าป่าอยู่ตรงกลาง พร้อมกรอบโครเมียมดำที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่คมกริบพร้อมเส้น ดี อาร์ แอล บางเฉียบพาดผ่านแนวฝากระโปรงช่วยเพิ่มความล้ำยุค มองจากด้านข้างจะเห็นล้ออัลลอยสีดำขนาด ยี่สิบสอง นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงซุ้มล้อที่บึกบึนและแนวหลังคาที่ลาดเอียงคล้ายรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยท่อไอเสีย สี่ ท่อดิฟฟิวเซอร์ทรงสปอร์ตและไฟท้าย Eleanor แบบคลาสสิกที่ถูกปรับโฉมใหม่ด้วยเทคโนโลยีและสมัยใหม่เรียกได้ว่าเป็นรถที่สามารถสะกดทุกสายตาได้ในทันที เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความหรูหราระดับซูเปอร์คาร์ ห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังนาป้าชั้นดีผสานวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดมันอย่างลงตัว เบาะทรงสปอร์ตมีการเดินด้ายสีเงินพร้อมโลโก้ Eleanor ปั๊มนูนบนพนักพิงศีรษะคอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วลอยตัวใช้ระบบ Sync เอ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Ford ที่สามารถควบคุมทุกฟังก์ชันได้อย่างชาญฉลาด ทั้งระบบนำทางเพลงโหมดการขับขี่และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฮมด้านหลังพวงมาลัยมีหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแบบปรับได้แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นแรงบูสต์และค่า G-Force แสงไฟ ambient ภายในห้องโดยสารสามารถปรับสีได้หลากหลาย เพิ่มบรรยากาศล้ำสมัยส่วนหลังคากระจกพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งและหรูหรา ทุกรายละเอียดตั้งแต่พวงมาลัยจนถึงปุ่มควบคุมล้วนถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน หัวใจของ Eleanor คือสมรรถนะอันเร้าใจใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ไฮบริด วี แปด เทอร์โบคู่ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรให้พลังมหาศาลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดพร้อม paddle shift และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มรูปแบบทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเพียง สามจุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV ขนาดนี้ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติจะคอยตรวจสอบพื้นถนนแบบเรียลไทม์เพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นใจขณะเข้าโค้งรถยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้ง Comfort Sport Track และ Eleanor โหมดที่จะปลดล็อกเสียงท่อสุดเร้าใจ ทุกครั้งที่กดคันเร่งจะให้ความรู้สึกอะดรีนาลีนพุ่งพล่าน แม้จะทรงพลังแต่ระบบไฮบริดช่วยให้ประหยัดพลังงานและลดมลพิษในโหมดไฟฟ้าล้วน และสุดท้ายมาดูเรื่องราคากันบ้าง Ford Mustang Eleanor หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด Edition SUV ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่มันคือรถสำหรับผู้ที่หลงใหลในความแรง ความคลาสสิกและความพิเศษราคาเริ่มต้นคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือราว เจ็ดจุดหก ล้านบาทผลิตจำนวนจำกัด ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งใน SUV ที่นักสะสมทั่วโลกต่างหมายตา นี่แหละคือการกลับมาของตำนานที่แท้จริง Ford Mustang Eleanor สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและสไตล์เหนือกาลเวลาขอบคุณที่รับชม MPV Auto Garage อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถสุดพิเศษต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า